วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ จัดตั้งครั้งแรกชื่อ วิทยาลัยเกษตรกรรมเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ณ ตำบลบุงคล้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย ไร่เศษ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ โดยมีปรัชญาของวิทยาลัยคือ การเรียนดี มีคุณธรรม นำสังคม ปัจจุบันบริหารงานโดย ดร.จำลองวรรณโคตร ผู้อำนวยการ และรองผู้อำนวยการอีก สี่ ท่านคือ หนึ่ง นายสนองคำเพราะ ฝ่ายวิชาการ สอง นายโอภาสเกตเดชา ฝ่ายบริหารทรัพยากร สาม นายสมศักดิ์บัวโทน ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และ สี่ นายพนมเขียวนาคูปภา ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ มีครูผู้สอนที่ปฏิบัติงานรวมทั้งสิ้น สี่สิบ คน ลูกจ้างประจำ ยี่สิบสาม คน และลูกจ้างชั่วคราว สิบเอ็ด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีจำนวนนักศึกษาดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับ ปวช สองร้อยเจ็ด คน ระดับ ปวส หกสิบเก้า คน อสกช สองร้อยห้าสิบสอง คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ระดับ ปวช สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ระดับ ปวส สองร้อยสาม คน อสกช หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระดับ ปวช ห้าร้อยหนึ่ง คน ระดับ ปวส สามร้อยสามสิบสี่ คน อสกช หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน หลักสูตรที่เปิดสอนในระบบประกอบด้วย หนึ่ง หลักสูตร ปวช สาขางานพืชศาสตร์ สาขางานสัตวศาสตร์ สาขางานการบัญชี และสาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สอง หลักสูตร ปวส สาขาพืชศาสตร์ สาขาสัตวศาสตร์ สาขาการบัญชี และสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สำหรับหลักสูตรที่เปิดสอนนอกระบบเช่น หลักสูตร อสกช แกนประถมแกนมัธยม เกษตรระยะสั้น ฝึกอบรม ร้อยแปด อาชีพ ตชด โครงการพระราชดำริ และอบรมอาชีพประชาชนทั่วไป โดยจากการเรียนการสอนภายใต้ หก คณะวิชาได้แก่ หนึ่ง คณะวิชาสามัญสัมพันธ์ สอง คณะวิชาพืชศาสตร์ สาม คณะวิชาสัตวศาสตร์ สี่ คณะวิชาช่างกลเกษตร ห้า คณะวิชาธุรกิจการเกษตร และ หก คณะวิชาอุตสาหกรรมเกษตร ในการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนสามารถนำความรู้และทักษะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ดังนั้นจึงได้จัดการเรียนการสอนทั้งในสถานศึกษาและสถานประกอบการ ซึ่งในสถานศึกษา วิทยาลัยได้จัดให้มีโครงการงานฟาร์มธุรกิจต่างๆ ทั้งทางด้านสัตวศาสตร์ เช่น โครงการเลี้ยงสุกร โครงการเลี้ยงไก่ โครงการเลี้ยงปลา โครงการเลี้ยงโค และโครงการเลี้ยงกระบือ โครงการทางด้านพืชศาสตร์ได้แก่ โครงการไม้ผล ไม้ยืนต้น โครงการปลูกข้าว โครงการผลิตผัก โครงการไม้ดอกไม้ประดับ โครงการปลูกยางพารา โครงการปลูกมะขามเปรี้ยว และโครงการปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจเป็นต้น เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติจริง และมีรายได้ระหว่างเรียน นอกจากนี้ วิทยาลัยยังได้จัดทำโครงการเกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ เพื่อใช้เป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติงานให้กับนักศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรและผู้สนใจ และมีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่นักศึกษาสามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้ จากศูนย์วิทยาบริการ ที่ได้จัดเตรียมห้องสำหรับเรียนรู้ไว้เป็นสัดส่วน ทั้งห้องอ่านหนังสือ ห้องอินเทอร์เน็ต ห้องเรียนรู้ภาษาด้วยตนเอง การฝึกให้นักศึกษารู้จักการทำงานร่วมกัน เป็นคนดี มีคุณธรรม เป็นผู้นำ ได้ใช้องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยเป็นกิจกรรมหลักที่สำคัญ แต่ละปีได้สร้างผู้นำเป็นจำนวนมาก เพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆ ทั้งที่จัดขึ้นเอง และเป็นงานนโยบาย อาทิเช่น จัดการแข่งขันกีฬาภายใน เข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรม โครงการ To be Number One วิทยาลัยได้จัดให้นักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาชีพ เพื่อเป็นการนำความรู้และทักษะที่ได้รับจากการเรียน ไปแข่งขันกัน เป็นการแสดงความสามารถ ทำให้เกิดความมั่นใจก่อนที่จะออกไปประกอบอาชีพ ทั้งในระดับหน่วย ระดับภาค และระดับชาติ สำหรับการจัดการเรียนการสอนในสถานประกอบการ วิทยาลัยได้ส่งนักศึกษาเข้าไปฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการตามความสนใจ เพื่อให้นักศึกษาได้รับความรู้และประสบการณ์ในการทำงานจริง โดยมีครูอาจารย์ออกนิเทศตลอดภาคเรียน ในการบูรณาการทำงานร่วมกับจังหวัด ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วิทยาลัยได้รับงบประมาณจากจังหวัดเพชรบูรณ์ ในการดำเนินโครงการ สอง โครงการคือ โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เพื่อการค้าด้วยระบบการปลูกพืชแบบเกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดภัย งบประมาณ ห้าแสน บาท และโครงการผลิตไม้ดอกไม้ประดับบริการชุมชน และองค์กรเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ งบประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วิทยาลัยได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ด้วยความสามัคคีและความร่วมมือของบุคลากรในสถานศึกษาเป็นอย่างดี ทำให้วิทยาลัยมีผลงานโดดเด่น เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปดังนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับเกียรติให้เป็นสถานที่จัดงานประชุมวิชาการ องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภาคเหนือครั้งที่ ยี่สิบเก้า และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชนรอบที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกระบวนการเรียนการสอนและการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความสำเร็จที่กล่าวมาทั้งหมด เป็นผลมาจากการดำเนินงานการจัดการศึกษาของวิทยาลัยที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้คือ เป็นแหล่งวิชาการ บริการวิชาชีพ จัดการศึกษาที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร และชุมชน สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน